สวัสดีครับชาววันพุธหน้าช่องคิลเลอร์พาร์ทวันนี้พบกับผมฟิลคิลเลอร์พาร์ทอีกเช่นเคยสำหรับตัวนี้หน้าช่องของเราเมื่อคืนที่ผ่านมาคิโลนาไม่ซาในบ้านแบบที่พูดไว้เลยก็กราบขอโทษขออภัย FC หน้าช่องด้วยก่อนอื่นใครที่ยังไม่กดติดตามหรือยังไม่ได้อยู่ในครอบครัวของผมทางเข้าอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปได้เลยหรือที่ผมขึ้นให้ด้านล่างนี้สำหรับวันนี้ผมมีฟุตบอลที่น่าสนใจหยิบยกเอามาพูดหนึ่งคู่เป็นทางด้านฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดเปิดบ้านพบกันมาเยือนของนิวคาสเซิลเกมเล็กแรกที่เจอกันมาในบ้านของนิวคาสเซิลเป็นฝั่งนิวคาสเซิลที่เอาชนะไปได้ที่1-0แต่ว่าถ้าหากย้อนไป10เกมหลังสุดในบ้านของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝั่งนิวคาสเซิลไม่สามารถบุกมาเอาชนะได้เลยแต่ว่าผลงานตอนนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด5เกมหลังสุดของพวกเขาค่อนข้างแย่เอามากๆ5เกมหลังสุดชนะไปได้1เสมอ1แพ้3เกมติดแล้วนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดแพ้อาร์เซนอลมาที่1-0แล้วคู่เซนเตอร์วันนี้ก็ยังมีอาการแผงหลังที่ไม่ค่อยดีไม่ว่าจะเป็นทางด้านมาร์ตินีส ลาเฟลวารานวิกตอร์ดินเลเลิฟหรือแฮร์รี่แม็กไกวร์วันนี้ก็ไม่พร้อมลงสนามส่วนตัวหลักๆวันนี้จะนำทัพมาโดยคาซิมิโล บรูโน่ เฟร์นันเดส การนาโชและกองหน้าดาวรุ่งอย่างฮอยลุนที่จะพร้อมลงสนามในวันนี้ส่วนฝั่งนิวคาสเซิลต้องบอกว่าเกมลีก5เกมหลังสุดต้องบอกว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว5เกมหลังสุดชนะไปได้ถึง3ครั้งเสมอ1แพ้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนัดล่าสุดก็เพิ่งสะดุดเสมอทางด้านไบรตันมาที่1-1ส่วนตัวหลักๆวันนี้ก็นำทัพมาโดยบรูโน่ กิมมาไลอเล็กซานเดอร์ อีซักและวิลสันพร้อมลงสนามช่วยทีมในวันนี้ แต่ถ้าหากว่าจะให้วัดใจเชียร์ทีมใดทีมหนึ่งแล้วผมมองว่าวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงเล่นในบ้านในเวลา90นาทีผมเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ไม่แพ้กับทางด้านนิวคาสเซิลอย่างแน่นอนวันนี้ผมให้มองไปทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวานเจี๊ยบอย่างแน่นอนวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนขอให้ดูบอลแบบเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนขอบคุณครับ